จิตเดิมแท้ จิตเดิมแท้ภายในใจบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา ทุกสุขเพียงผ่านมาแล้วสลาย ในภาพจิตเดิมแท้ที่อยู่ในตัวบุคคลจึงเหมือนความว่าง ถูกโอบกอดอยู่ด้วยละอองกระแสแห่งปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ผ่านผัสสะเข้ามาทางใดทางหนึ่ง แต่ทุกสัมผัสจะส่งผลให้ใจทำหน้าที่รับรู้ และเปลี่ยนอาการเป็นชอบหรือชังที่ต่างกัน จึงทำให้เกิดความต้องการที่ต่างกัน เกิดความยึดมั่นว่ามีตัวตนที่ต่างกัน บดบังจิตเดิมที่บริสุทธิ์เหมือนกันเอาไว้ คนส่วนใหญ่จึงเห็นกันและกันด้วยรัศมีภาพที่เป็นอาการของจิต แต่ไม่เคยเห็นจิตเดิมแท้ที่ประภัสสรเหมือนกัน ในภาพละอองกระแสที่กระทบผ่านใจ รับรู้แล้วตกลงในมือข้างหนึ่ง เหมือนเป็นผู้ได้ ปรากฏการณ์ที่เธอเจียระไนแล้ว แต่วุฒิภาวะในขณะนั้นๆ และปล่อยผ่านมืออีกข้างหนึ่ง แทนการแสดงออก ซึ่งปล่อยลงสู่กระแสของปรากฏการณ์ เคลื่อนไหวเข้ากระทบต่อสังคมรอบข้าง สุดแท้แต่ภูมิปัญญา ในขณะนั้นว่าเธอจะปล่อยละอองกระแสบวกหรือกระแสลบ เมตตาหรือโทสะ ออกจากพฤติกรรมของเธอ กลายเป็นกระแสคลื่นที่โอบกอดชีวิตผู้คนอื่นดุจกัน เมื่อเธอดูรูปนี้ ขอให้เธอหันมาระลึกถึงจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ของเธอ จิตที่ประภัสสรสว่างไสวอยู่ภายใน ย้อนพลิกตากลับเข้าสู่ภายในผ่านอาการของจิต ที่แสดงอาการเป็นอารมณ์ เป็นความจำเป็น เป็นความคิดปรุงแต่ง เป็นความรู้สึกรับรู้ ย้อนทวนดูว่าเป็นเหตุปัจจัย อย่าได้ยึดมั่นถือมั่น ขอให้เธอระลึกว่าทุกปรากฏการณ์แห่งกระแสที่โอบกอดเธออยู่ขณะนั้น คือการเรียนรู้ เธอเพียงแต่เจียระไนละอองแห่งเหตุปัจจัยในปรากฏการณ์เหล่านั้น ให้เป็นเพชรเม็ดงามแห่งปัญญา ที่รู้เท่าทันตามความเป็นจริง ว่าทุกอย่างเพียงเกิดดับในความว่าง ไม่มีอะไรแขวนไว้ได้ในจิตเดิมแท้ของเธอ วางใจอย่างมีความรัก เมตตาเข้าใจตามความเป็นจริงว่าทุกชีวิตล้วนมีธรรมชาติของจิตเดิมที่บริสุทธิ์เหมือนกัน เพียงแต่ต่างกันที่อาการภายนอก ให้อภัยและเข้าใจต่อเปลือกอันหลงผิด ที่เราต่างเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ในขณะที่เธอยังต้องดำเนินอยู่ท่ามกลางกระแส จงระลึกถึงทุนทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในตัวเธอ คือจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ ประดุจความว่างเป็นเนื้อเดียวกับทุกสรรพสิ่ง แล้วเธอจะพบว่าไม่มีอะไรเลยที่เธอสูญเสียและได้อย่างถาวร จงถอนความยึดมั่นเมื่อกระแสคลื่นทุกอย่างมากระทบ แปรเปลี่ยนละอองธุลีเหล่านั้นให้เป็นหยาดมณีแห่งปัญญา และส่งต่อคุณค่าที่ดีนั้นไปยังทุกคนรอบตัว จิตเดิมแท้ ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาเป็นของขวัญอยู่ที่เธอต้องเจียระไนประสบการณ์เหล่านั้นให้เป็นปัญญา ต่อผู้อื่น รู้ว่าเขากับเราแตกต่างกันเพียงเปลือกนอกที่หล่อหลอมมาจากสิ่งแวดล้อม ประสบการณ์ที่แตกต่าง จึงทำให้ความคิดความต้องการและพฤติกรรมแตกต่างกัน แต่มีจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เหมือนกัน ในเปลือกที่แตกต่างนั้น แฝงไว้ด้วยความทุกข์ในความหลงอันใดอันหนึ่ง จึงเห็นใจให้อภัยและเมตตาสงสาร เห็นเขาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เหมือนกับเรา และมองเห็นเขามีจิตเดิมที่บริสุทธิ์เหมือนกับเรา ต่อตัวเอง รู้ว่าเรามีความบริสุทธิ์อยู่ภายใน พยายามเข้าถึงจุดนั้นด้วยความประพฤติอันดีงามของกาย วาจา ใจ สุขทุกข์ได้เสียที่ผ่านเข้ามา รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่ได้เพิ่มอะไรให้กับจิตเดิมแท้บริสุทธิ์ที่มีอยู่แล้ว เวลาได้ก็ไม่หลง เวลาไม่สมหวังก็ไม่เสียใจ อย่าเอาใจออกไปรับว่าตนเองของตนก็พ้นภัย ทุกที่ซึ่งชีวิตเธอเคลื่อนผ่าน เธอได้นำเอาความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าติดตัวไปด้วย ขณะที่ละอองเหตุปัจจัยอันมากมาย ถักทอต่อตัวกันเป็นกระแสประสบการณ์ โอบกอดอยู่รอบตัวเธอ คลอเคลียอยู่รอบฝ่าเท้า ดังพวงมาลัยจุมพิตทุกย่างก้าวแห่งชีวิตด้วยการเรียนรู้ และงอกงามเป็นปัญญา ด้วยเมื่อเกลียวกระแสแห่งปรากฏการณ์สัมผัสชีวิตเธอ จิตเดิมแท้จะเปลี่ยนหน้าที่เป็นการรับรู้ เป็นความจำ เป็นความคิดปรุงแต่ง เป็นอารมณ์สุขทุกข์ และถูกกำหนดคุณค่าเป็นชอบไม่ชอบ องค์ประกอบของแต่ละชีวิตจึงต่างกันที่เปลือกของอาการแห่งจิต และเหมือนกันด้วยจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ ขอให้เธอจงมองทุกคนที่เกี่ยวข้องหรือมีปัญหาไม่เข้าใจกันว่า เพียงเพราะเราต่างถูกหล่อหลอมมาด้วยสิ่งแวดล้อมและประสบการณ์ที่ต่างกัน และทั้งเขาและเธอต่างหลงติดอยู่ในเปลือกสมมุติอะไรบางอย่าง จึงมีจุดอ่อนไม่เหมือนกันในแง่ของความทุกข์ ความต้องการ แต่เธอมีธรรมชาติเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เหมือนกัน เธอจะให้อภัยได้ และพยายามที่จะเข้าใจมากกว่าที่จะตอบสนองในแง่ลบ เธอจงดำเนินชีวิตอยู่บนความไว้วางใจ ต่อเหตุที่เธอสร้างขึ้นว่า ผลนั้นจะรองรับรอยเท้าเธอและสร้างเหตุใหม่ถักร้อยต่อกันไปเป็นกระแสชีวิต จิตเดิมแท้นั้นมีลักษณะเหมือนความว่าง เป็นธรรมชาติเดิมที่บริสุทธิ์เป็นกลาง ก่อนที่จะมีความปรุงแต่งเป็นชอบไม่ชอบ ถูกผิดดีชั่ว จิตชนิดนี้ไม่เที่ยวออกรับเอาอะไรว่าเป็นของตน ถ้าเธอพบวิธีที่ว่าทำอย่างไร ความยึดถือว่าตัวตนจะหมดไปได้แล้ว นั่นคือวิธีลัดสั้นที่สุด คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าคนโง่และคนดีเป็นคนคนเดียวกัน เพราะคนดีมักเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ประโยชน์ ขณะที่คนเลวชอบฉวยประโยชน์และเย้ยหยันว่าคนดีช่างโง่เสียเหลือเกิน